วันนี้เชฟโทนี่จะมาทำอะไร
วันนี้จะพามาทำขนม วาฟเฟิลเบลเยี่ยม
ทำยากไหม
ไม่ยากที่ขายตามห้างทั่วไป
ใช่เลย
ใช่
รายการ
มา
เจ้า
เจ้าเข้าครัว
เข้าครัว ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พาเชฟมานะเชฟโทนี่ เชฟโทนี่เชฟมาจากประเทศอะไร
มาจากประเทศเบลเยียม
แล้วเบลเยียมเขาปลูกอะไรวะ
เบลเยียมปลูกมะเขือเทศ
วันนี้เอามะเขือเทศมาไหม
ไม่เอามา
ทำไมไม่เอามา
โอ้ลูกใหญ่โตออกดอกสวย
ตอนนี้กำลังออกดอกอยู่
หวงไป
วันนี้เชฟโทนี่จะมาทำอะไร
วันนี้จะพามาทำขนม วาฟเฟิลเบลเยี่ยม
ทำยากไหม
ไม่ยากที่ขายตามห้างทั่วไป
ใช่เลย
ใช่
<laughs> นั่นเราเดี๋ยวมาทำเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
อันดับแรกเลยเราก็ต้องใช้ ขนมปัง
แนะนำเมนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันดับแรกคือแป้งขนมปัง
โอเค
โอเค
ต่อไป
เนย
ไม่
เนยเนย
อันต่อไป
แป้งแค่
ไข่ไก่
ไข่ไก่ น้ำน้ำตาล เย่ เย่ เกลือ นม
เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการทำก่อนเนาะ
โอเค
เชฟ
ที่การทำดับแรกเราต้องเอานม
อืมฮึ
นมจืดไปไปไปอุ่นในไมโครเวฟใช้ไฟอ่อนๆให้มันอุ่นโอเคแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คนให้มันละลาย
เปิดเวฟมันก่อน
แล้วใส่ยีสต์ลงไปแล้วหมักทิ้งไว้ให้มันทำปฏิกิริยา
จากนั้นมันจะกลายเป็น
มันก็จะกลาย
นั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
พอเราได้นมอุ่นๆออกมาแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป
ค่อยๆใส่
ใส่น้ำตาลลงไป ในช่วงขณะที่รอนมมันอุ่น เราก็ต้องเอาเน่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 แป้งขนมปัง นี่แป้งขนมปังแหวกแหวกไว้ตรงกลาง แล้วเราก็ใส่แป้งเค้กเพื่อเพิ่มความนุ่มลงไป เพราะขนมปังมันจะมีความเหนียว เหนียวยืดๆอยู่แต่แน่นๆ แต่พอเราใส่แป้งเค้กลงไปแล้ว มันก็จะนุ่ม การทำขนมปังไม่ว่าจะเป็นขนมปังอบหรือขนมปังเบลเยียมหรือว่า วาฟเฟิลมันต้องเอาแป้งเค้กและแป้งขนมปังผสมกัน แล้วก็แหวกตรงกลาง ใส่เกลือ เกลือไม่สามารถใส่ปนไปกับอัตราส่วนที่มียีสต์ได้ เพราะเขาเป็นกรดเดี๋ยวเขาจะไปทำให้ยีสต์ตาย เราต้องผสมส่วนผสมของแห้งทุกอย่าง นี่ทุกอย่าง
อ่ะ
แล้วก็ส่วนผสมของนมที่มันอุ่นแล้วเทลงไป
เทลง
เทลงไป แล้วน้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอายีสต์ใส่ลงไปเพื่อเป็นการหมักยีสต์ ยีสต์จะทำหน้าที่กินน้ำตาล ทำปฏิกิริยา แล้วก็พักทิ้งไว้
ต่อไปเดี๋ยวเราจะตอกไข่ ไข่นี่เราเพิ่งเอาออกมาจากตู้ค่ะ ต่อไปเราจะตอกไข่
ขออนุญาตพูดภาษาไทยได้ไหม
พูดได้นิดหน่อย
อืม
แล้วสามฟอง ต่อไปไงต่อ
อืม อ่ะ เรามาดู
อันนี้คืออะไร
นี่คือนี่คือนมน้ำตาลแล้วยีสต์ที่มันผสมเข้ากันดี
กับยีสต์
เห็นไหม มันจะเริ่มยีสต์มันละลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปแล้ว
อือฮึ
โอเค ใส่ไข่ลงมาเลย
ค่อยๆใส่ไข่ลงไป
เราจะเอาอัตราส่วนของน้ำ ก็คือมีไข่มีน้ำรวมกัน
โอ้
อืม ผสมกันไปเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอมันไปโดนแป้งแล้วเดี๋ยวมันไม่ไม่เสมอกัน เขาเขาเรียกหัวตีสำหรับนวดขนมปัง
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะก็คือจะเป็นหัวตะขอ
โอเค
เครื่องตีเวลาเราซื้อมามันจะมีทั้งหมดสามสามหัวให้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะใส่แบบแรกเลย ใส่แป้งไปเลยเนาะ
ค่อยๆเอาลงไป ใส่ไข่เลยไหม
อ่าแล้วเราก็เริ่มค่อยๆเทหัวมุมจับ
เทไข่ลงไป
จับดีๆจับดีๆ
จะเกมไหมเนี่ย
จับอย่างนี้
ก็ค่อยเทลงไป
เท ส่วนผสมก็จะเข้ากันดี ติดพิมพ์มันจะเริ่มไม่ติดเครื่องไม่ติดโถแปลว่ามันเริ่มละเอียดในระดับหนึ่งนะคะไฟอย่างนี้เห็นไหมเนื้อ แต่ยังไม่เสร็จเราต้องเอา เนยใส่ลงไป อันดับสุดท้ายเลยเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีหมดแล้ว นี้ติดพิมพ์นิดน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ ทาพิมพ์ เราก็จะเอาออกนะจ๊ะเนี่ยติดเราจะไม่ติดแล้วโทษโทษโทษ
อันนี้เราก็เอามันลงมาแล้ว
ใช่ มันจะได้นี่นะ
มันก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้
อืม มันแนวๆแบบนี้เราก็จะมาแบ่ง ตามไปเลย ตัดทางกิโล อืม เอาให้ได้ประมาณ
ได้ยัง
โอเค
โอเคห้าสิบห้าสิบกรัม
แล้วก็วางไว้อ่า
ต้องได้ก้อนละห้าสิบกรัมแล้วเราวางไว้
อืมไป อันดับแรกนี่ เราจะมาทำอย่างนี้ พยายามให้เขาเป็นฟิล์ม ขนมปังมันไม่ใช่ว่าจะไปปั้นๆให้มันเป็นกลมๆได้เขาให้ทำอย่างเงี้ยให้หน้ามันตึงๆตึงๆตึงๆเนี่ยเนี่ยให้มันนวลๆให้มันตึงๆให้มันตึงๆเงี้ย เนี่ย แล้วก็วาง
มันต่างไปจากเดิมมากเลย
เราเป็นการไล่อากาศนะลูก
พอทำไปมันก็รู้สึกไหมว่ามันขยายมากขึ้นเนาะ
อืม
ใหญ่ขึ้น
อืม
จะมาทำตัววาฟเฟิลกันใช่ไหมคะมันเริ่มชิมเลยละ เห็นไหม
เอาลงไปละโคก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  อันนี้ เป็นหน้าเนยธรรมดานี่
อีกอันนึงเอาไป
ตัว อันนี้ ครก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 อ่ะ ปุ๊บมันจะเพิ่มความหอมหวานอร่อย
น่าทาน
นะคะ ไปลูกใส่ลงไปอย่างนี้เลย ลงไปเลยเดี๋ยวพอเวลานี่ปุ๊บ ลงไป นี่
กำลังร้อนๆเลยค่ะเพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้
โอ้นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไม่มีเขาเรียกอะไรเราใส่น้ำตาลไปด้านบนด้วยเนาะเคลือบ
ค่ะ มันจะหวานคาราเมลหวานหอมคาราเมล อืม อืมกรอบนอกนุ่มใน มันจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หวานหอมเนยคาราเมลนะคะ
อร่อยจริง
ก็ ว่างๆเพื่อนๆลองทำ ทานกันดูนะคะ
นั้นน้องเจ้าขากับแม่นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทำต่อเลย